หากคุณกำลังเจอปัญหาแบบนี้ วันนี้เรามีวิธีการแก้ไขมาบอกกันครับ อันดับแรกให้ไปที่เครื่องมือค้นหา และพิมพ์ตามวิดีโอเลยครับ คลิกเลือก Registry Editor จะปรากฏหน้าต่างใหม่ขึ้นมา ให้คลิก dropdown หน้าโฟลเดอร์ตามวิดีโอเลยครับ ให้มองหาโฟลเดอร์ System และคลิก dropdown หน้าโฟลเดอร์ System โฟลเดอร์ถัดมาให้มองหา Current Control Set และคลิก dropdown หน้าโฟลเดอร์ จากนั้นให้คลิก dropdown หน้าโฟลเดอร์ Control มองหาโฟลเดอร์ที่มีชื่อปรากฏอยู่ในคลิปครับ หากในเครื่องไม่มีโฟลเดอร์นี้ให้สร้างใหม่ตามคลิปเลยนะครับ เมื่อสร้างโฟลเดอร์เสร็จแล้ว ให้คลิกที่โฟลเดอร์ที่สร้างขึ้นใหม่ จากนั้นให้คลิกขวา สร้าง New Volume และเลือกหัวข้อตามคลิปเลยครับ ตั้งชื่อ New Volume ใหม่ตามคลิปเลยครับ ต่อมาให้คลิกขวาที่ Write Protect เลือก Modify จะปรากฏหน้าต่างใหม่ให้ตั้งค่าตามวิดีโอนะครับ ตรง Value Data ตั้งเป็นศูนย์นะครับ จากนั้นกดคำว่าโอเค และปิดหน้าต่าง Registry Editor ได้เลยครับ หลังจากปิดหน้าต่าง Registry Editor แล้ว ให้ทำการ Restart เครื่องก่อนนะครับ ต่อมาเราลอง Format อุปกรณ์ของเราอีกครั้งนะครับ เพียงเท่านี้อุปกรณ์ของเราก็จะสามารถ Format ได้แล้วครับ หากมองว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Teacher Joe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ